สวัสดีครับวันนี้ก็ผมอาโคยน้อยนะครับวันนี้ก็อยู่กับเกมถังซานถังซิวเติมจนกระซิวก็ยังไม่ไหวเลยครับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมจะมาสอนตีกระดูกเป็นการตีกระดูกที่แบบว่าใช้ปิปิตงกับแหวนมังกรนะครับซึ่งนี่ทีมที่ผมตีมานะครับนี่อันนี้เนี่ยมันยังไม่ครบนะครับแต่หลักๆที่จะตีได้เนี่ยก็จะเป็นทีมของต้าหลิวนะครับเพื่อนๆตอนนี้ผมตีได้ถึง MP5 นะครับบางคนถามว่า MP5 เนี่ยยากขนาดไหนนะครับลองไปถามเพื่อนๆดูนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยผมขาดหัวฟิลถังซิลนะครับซึ่งผมไม่ได้ซีเรียสเลยครับเพื่อนๆว่าผมขาดหัวซิลถังซิลไหมนะครับก็ฝากเพื่อนติดตามมาด้วยผมขอแค่10ไลค์พอคลิปนี้ผมจะกลับมาทำคลิป YouTube อีกครั้งนะครับเพราะว่าผมเนี่ยซื้อโทรศัพท์ใหม่แล้วครับที่ผมหายไปเพราะโทรศัพท์ผมพังครับโอ้โห มาครับเพื่อนๆนี่ก็จะเป็นการแนะนำนะครับแหวนต้าหลิวนะครับผมจะใช้ไอ้นี่ส่วนวง2นะครับใช้เป็นดอกไม้ธรรมดาก็ได้นะครับไม่ต้องใช้แหวนคู่เพราะถ้าใช้แหวนคู่เนี่ยเวลา monster ออกนะครับต้าหลิวจะใช้ skill อาจจะทำให้เราพลาดโอกาสไปได้นะครับนี่ก็ต้าหลิวนะครับผมใส่เป็นมดกับหมานะครับเพื่อนๆลองใส่ผีเสื้อแล้วไม่ work นะครับเพราะผีเสื้อเนี่ยมันบินเกินไปนะครับนี่ลงก็จะใส่ห่าน800ปีแล้วก็ห่าน100ปีนะครับถ้ามีอะไรนะครับกวางเสียงมงคลก็ดีนะครับส่วนปิปิตงครับไฮไลท์เลยครับเพื่อนๆเป็นแหวนมังกรนะครับแล้วก็จะเป็นอันนี้เลยนี่ประมาณนี้ครับเพื่อนๆออสการ์ผมใส่เปกัสซัสกับม้ายูนิคอร์น400 ปีเพราะว่าออสการ์เนี่ยจากตีธรรมดาผมจะใช้ skill พลังจิตหลงๆนะครับอยู่ที่ 3,000 กว่านะครับเต้าปิปิตง 3,080 นะครับ และนี่หลงๆครับเพื่อนๆหลงคิเดมของถังซิลนะครับ 19,400 กว่านะครับคนอื่นไป 20,000 กว่ากันดังนั้นและต้าหลิวก็จะประมาณนี้นะครับของผมนะครับมาเดี๋ยวผมจะมาลองตีให้เพื่อนๆดูนะครับว่ามันจะ work หรือเปล่าและที่สำคัญเนี่ย item screen ตรงนี้นะครับเพิ่มพลังเยอะมากนะครับใครที่รู้เนี่ยลองไปศึกษาเพิ่มเติมกันได้นะครับเพิ่มพลังเยอะมากนะครับแล้วก็จะเป็นราชทินนามตรงนี้เขาเรียกว่าฉายานะครับเพื่อนๆเราเลือกดีเนี่ยก็จะมีพลังเพิ่มเยอะเหมือนกันบางคนเลือกเนี่ยพลังเพิ่มเป็น 1-2 ขั้นเลยนะครับบอกเลยเพิ่มเยอะมากถ้าเกิดว่าเราเลือกตรง status นะครับไปเดี๋ยววันนี้ผมจะมาตีต้าหลิวให้ดูกันนะครับเพื่อนๆขั้นแรกนะครับปักหัวต้าหลิวนะครับหลงหลงปรับตีธรรมดาต้าหลิวปรับตีธรรมดาถังซิวปรับตีธรรมดานะครับเดี๋ยวเราจะให้ปิปิตง skill ก่อนครับแต่มันจะช้าหน่อยนะเพราะว่าปิปิตงเร็วเกินไปก็ไม่ดีนะครับ buff 5ชั้นจะครบไวเกินไปเพราะฉะนั้นผมก็เลยเล่นสูตรนี้นะครับแบบมันลงตัวสำหรับ ID ผมไงใครจะทำตามนะครับก็ได้แต่เอาปิปิตงเป็น speed ขั้น 5 ให้ออสการ์ช้ากว่าก็ดีนะครับนี่ครับตีธรรมดาไปครับ3ตัวที่ผมตีธรรมดานะครับ เซียวเซียวก็ skill ไปเลยครับเพื่อนๆคือเรา skill ธรรมดาก่อนเราไม่ต้องซีเรียสเยอะนะครับพอปีปิตง mark แหวนต้นไม้นะครับก็จะ mark ตอนประมาณ 85% ช้าไป 15% แต่นั่นไม่ใช่ปัญหานะครับแต่ถ้าเกิดเราเอาปีปิตงมาไว้หน้าออสการ์ได้เนี่ยก็จะ mark ภายใน 2-3 ตัวแรกทันทีเลยนะครับอันนี้ผมก็ให้ skill มัน buff ไปเลยนะก็หลักๆก็มีแค่นี้ครับแล้วก็มาเกมมันก็จะวน loop เลยครับคือมันจะไม่มีอะไรแล้วเกมมันจะวน loop อยู่แบบเนี้ยคือหลักๆเนี่ยก็ปรับ skill แหวน9แหวน9เนี่ยผมจะใช้ถังซิลก่อนนะครับเพื่อเอา buff หลงหลง6ชั้นขึ้นมานะครับนี่แล้วทีนี้ผมก็จะปรับเป็นแหวน8 1ครั้งนะครับ พอเราก็ skill แบบใช้อย่างละ1ครั้งได้เลยเพราะเรามี buff หลงหลง6ชั้นแล้วนะครับสำหรับคนที่มีหัวฟิวชั่นนะแล้วหลังจากนี้ผมก็จะปรับตีถังซิลธรรมดาถ้าเกิดเราไม่ปรับตีธรรมดาเนี่ยโอกาสที่ buff หลง buff ปีปิตงจะได้ตีทีสุดท้ายเนี่ยอาจจะไม่มีนะครับแล้วเราก็กางกายเทถังซิลนะครับหลักๆเนี่ยก็จะเป็นตีธรรมดานะครับเพราะว่าการที่เราเอา buff อยู่ที่ปีปิตงเนี่ยมันจะช้านิดนึงแต่มันจะจบได้สวยพอดีใครจะเรียง speed ยังไงผมไม่รู้แต่เอาไปเรียงตามผมได้นะครับแต่ถ้าให้ดีเนี่ยปีปิตงอยู่ speed ที่5ออสการ์อยู่ตัวสุดท้ายนะครับเนี่ยหลักๆผมก็จะปรับตีธรรมดาเลยครับออสการ์เนี่ยตีธรรมดาไปด้วยนะครับเพื่อเอา crit rate crit dam ให้ถังซิลนั่นเองตีแค่อย่างละ1ครั้งก็ได้แต่เนื่องจากว่าผมใส่ม้า400ปีอยู่ที่ออสการ์เดี๋ยวออสการ์ผมจะปรับเป็น skill นะครับส่วนแหวน9ตัวที่2ผมจะใช้เป็นต้าวหลิวนะครับในเกมหนึ่งจะใช้แหวน9ได้ประมาณ 3-4 รอบนะครับถ้าเกิดเป็นปีปิตงก็แค่2รอบนะครับ เนี่ย ผมก็จะใช้ skill 8ถังซิลสักรอบหนึ่งเพื่อเพิ่ม buff ขึ้นมานะครับจริงๆเราไม่ต้องใช้เยอะนะครับเพราะเดี๋ยวตอนจบเนี่ยเพื่อนๆจะรู้ครับว่า วงแหวนต้นไม้นะครับที่ mark ไป5ชั้นเนี่ยมันจะไม่พอใช้นะครับก็กางกายเทปเลยเพื่อเพิ่ม damage นะครับเพราะว่าผมเอาออฟฉายาเพิ่มกายแท้มานะครับมันก็จะแรงขึ้นอีกนิดนึงนะครับ นี่เลยแล้วก็ปล่อยไปครับแล้วก็ปรับตีธรรมดานะ ย้ำว่าปรับตีธรรมดาหมดเลยถ้าเกิดเราไม่ปรับตีธรรมดาเนี่ยมันจะไม่ได้และมันจะไม่ทันครับเพื่อนๆคือคำว่าไม่ทันไม่ได้เนี่ยถ้าเกิดเราเป็นเซียเซียวเนี่ยเราสามารถตีได้เลยครับแต่พอเป็นปีปิตงเนี่ย turn มันออกช้าครับ turn มันออกช้าเราก็ต้องวิเคราะห์ดีๆนะครับเนี่ยตอนนี้ buff ต้นไม้ก็จะประมาณนี้นะครับเราก็ skill ไปแหวน8อีกสักทีนึงแต่ถ้าให้ดีนะครับ auto แหวน9ถังซิลไปเลยครับแล้วก็ใช้แหวน8ทีนึงอะแล้วก็ auto แหวน9ไปเลยมันจะ work กว่านะครับ แต่ผมเนี่ยจะเน้นตีธรรมดาเพราะถ้าเกิดถังซิลออกเยอะไปก็ไม่ดีนะครับนี่ buff ของเซียวเซียวครบ5ชั้นแล้วก็วงแหวน ลมลมล่าๆนะครับครบ6ชั้นแล้วผมก็จะใช้เซียวเซียวตีธรรมดาเพราะว่าผมมีแขนฟิลเซียวเซียวนะครับแขนฟิลเซียวเซียวช่วยระเบิดด้วยเป็น item ที่ค่อนข้างจะดีมากเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยหลังจากนี้ผมจะปรับตีธรรมดาหมดเลยเพื่อกันไม่ให้พลาดนะครับถ้าเกิดพลาดเนี่ย damage คุณระเบิดแหวนต้นไม้ไม่ได้คุณจะฟังใครไม่รู้แต่ถ้าคุณดูคลิปผมคุณต้องตีธรรมดาแบบผมเท่านั้นครับโอ้โหถ้าเกิดคุณใช้ skill นะมันไม่ทันครับบอกเลยครับนี่หลังจากนี้ผมจะใช้ตีธรรมดาแล้วก็ถังซิลเจาแหวนเก้าสักครั้งแต่ว่าจริงๆ เอาตีธรรมดาแล้วกันครับเพื่อนๆกลัวพลาดครับถ้าเกิดว่าผมพลาดเนี่ยเพื่อนๆบอกผมไม่รู้เรื่องจริงๆหรือเปล่านะครับมา อันนี้ก็คือจริงๆพอเราแหวนเก้าถังซิลอ่ะมันก็จะตีธรรมดาเองอยู่แล้วนะครับเอ้ยมันจะใช้ skill เองอยู่แล้วเนี่ยประมาณเนี้ยคือหลักๆเราปรับตีธรรมดาได้เลยเพราะยังไงมันก็แรงอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆ หลังจากนี้เราก็ปล่อยไปครับ ค้างนิดนึงคือทุกการ delay เนี่ยมีผลหมดนะครับเพราะฉะนั้นเราควรปรับภาพให้กากสุดปรับภาพกากสุดมันจะไม่มีการกระตุกแล้วมันจะไม่มีอะไรนะครับคลิปวิดีโอก็จะชัดนี่ครับเพื่อนๆปีปิตงผมมาแล้วครับ พร้อมกับ แหวนต้นไม้5ชั้นนะครับมาตอน 7% ครับแต่ว่าเห็นไหม มันยังไม่ถึง turn ปีปิตงก่อนครับแต่ตอนนี้ turn ปีปิตงตีแล้วเนื่องจากว่ามันใช้เวลา 3% นะครับสำหรับถังซิวออกเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องเล็งปีปิตงกับถังซิวดีๆนะครับประมาณนี้ของผมเนี่ยคือลงตัวเพราะว่าผมเล่นสูตรนี้มาตลอดนะครับก็ตอนนี้ก็จัดไปถึง MP5 นะครับเพื่อนๆ MP5 คือผมไม่ได้สนใจเลยนะหมื่นแสนเนี่ยผมดูแค่ MP5 พอครับเพื่อนๆนี่ก็คือทีมที่ผมจะใช้นะครับอันนี้ก็ เซียวเซียว damage เยอะพอสมควรนะครับเพราะว่ามีแขนนะครับนี่ damage หลักๆอยู่ปีปิตงนะครับโอ้โหส่วน ปีปิตงตีได้ P5 ตีเพราะแหวนมังกรต้นไม้ไม่ระเบิดนะครับเพื่อนๆ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆนี่เลยครับเพื่อนๆสุดท้ายนี้เลยนะครับ ATK ของถังซิลไม่มีผลแล้วนะครับเพราะตอนนี้เนี่ยจะเน้นเป็น
命运之轮
cri dam มากกว่านะครับและที่สำคัญคือผมไม่มีหัวฟิลถังซิลด้วยผมเลยได้ประมาณนี้แต่ถ้าเกิดผมมีหัวฟิลถังซิลนะครับผมกล้าพูดเลยครับเพื่อนๆผมก็พอตัวเลยครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับใครที่อยากตีแบบผมนะครับเป็นถังซิลสายตีธรรมดานะครับเป็นปิปิตงแหวนมังกรฝากไว้ด้วยนะครับใครที่จะตีแบบนี้ก็ดูซ้ำดูซ้ำดูซากกันได้เลยนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะมาจัดหนักให้เพื่อนๆดูแน่นอนเพราะว่านี่โทรศัพท์เครื่องใหม่ผมเพิ่งรีหลันวงการครับเพื่อนๆแล้วเจอกันครับ
开始回转。